แกนั่นแหละสำคัญตัว
แกกล้าด่าฉันเหรอ
เพื่อนๆเป็นไหนหมดเนี่ย ชิบหายละการกล้วยมา เออผู้เจ็บ โอ้ยล้มไหมเนี่ยใครก็ได้ชุบหน่อย
อุ๊ยนี่เธอลงด้วยเหรอทำไมเล่นกากจัง ถ้าเล่นกากก็ไม่ต้องมาเล่นนะ
เอาคือกูปีดไลก่อน ลมหายใจก็ใกล้หมดแล้วแน่ๆก็ตายแน่ๆเลย
อ้าวลำพันไหนเมื่อไรทำไมไม่บอกอ่ะ
เอาไว้ก่อนรีบชุบฉันได้แล้ว ขอบใจมากนะฉันเกือบตายแล้ว
วันนี้เราพอแค่นี้ก่อนเถอะ
โหมากันครบเร็วมากอะแล้วใหญ่ปากี้ไปไหนเนี่ย
มันอาจไม่ชอบอ่อนพร้อมเพื่อนดอก
นี่ทำไมไม่มีใครชุบฉันเลยฮะ
ที่แกยังไม่ชุบฉันเลย แล้วคนอื่นจะไปชุบแกทำไม
จริงเพื่อนในกลุ่มตัวเองแท้ๆทำไมไม่รู้จักชุบกันหน่อย
ถ้าเธอยังเป็นแบบนี้อยู่ฉันจะเตะเธอออกแล้วนะ
ก็ปุ่มชุบฉันมันหายไงล่ะ
ปัญญาอ่อน
พอพอทุกคนไม่ต้องทะเลาะกันฉันผิดเองแหละ
รู้ตัวก็ดีแล้วค่ะสาว
มาบอกกันดีกว่าว่าเราได้ฟันสีอะไรกันบ้าง ฉันเริ่มก่อนนะ ฉันได้ฟันสีขาวดำ
ส่วนฉันได้ฟันสีชมพู
ฉันได้ฟันสีเหลือง
ฉันได้
ฉันได้ฟันสีรุ้ง
นี่เธอจะพูดแทรกเฟียทำไม
โอ้ยกูทนไม่ไหวแล้วเว้ยขอด่าซะหน่อยเถอะ
แล้วมึงเป็นที่อะไรสัตว์มึงเป็นที่อะไรมึงจะเอากูไหมไอ้สัตว์มึง ใส่ยี่ลูกหนีมาด่าคนไปใส่เป็นคนไปใส่เป็นคนไป เยี่ยต่อหรือมาด่าคนไปมาด่ายี่เบิ้มนี่ยี่ต่อวายไม่กระจกน้ำมียี่ต่อมาด่าคนไปใส่ คนไปใส่สัตว์เดี๋ยวก็ต้องใส่ยี่ต่อมาด่าคนไปใส่คนไปใส่ยี่มันเดินตั้งแต่ตั้งเราตาพลังปีสองสองปียี่ ยี่มาด่าคนไปใส่เป็นคนไปยี่ต่อไปด่ากระตาเป็นคำน้ำยี่ต่อยี่เยี่ยมึงยี่คนใส่เป็นยี่คนไปยี่เป็นคนไปใส่มาด่าคนไปเยี่ยมึงใส่ไปด่ามึงยี่ต่อมึงยี่พ่อมึง ไม่คุยฝันแล้วไม่คุยเลยก่อนเดี๋ยวเราคุยไปเยี่ย ไปเยี่ยมันก็ใส่มาด่าคนไปด่ายี่เป้มันนี่ก็ต่อยี่มาด่าคนไปใส่อะไอเดี๋ยวก็ทำซางไปในสองนะมียี่ก็ต่อไปเยี่ยแล้วก็เดี๋ยวเขาจะเบียดก็จะมาด่ายี่ไม่เข้าใจคนไปใส่มาด่าคนไปไม่ได้ยี่ไม่ด่าไปเขาไม่ได้ไม่รู้ไม่ได้ด่ามึงไปยี่ก็เดี๋ยวเล่นเรื่องมวยไปด่าเลยไม่เหมือนไปยี่ก็ต่อยี่เป็นคนไปใส่เป็นคนไปใส่ยี่ก็ต่อยี่นี้ก็ต่อยี่มาด่าคนยี่มาด่ายี่เป้มันนี่ก็ต่อยี่ไม่ได้เขาจะเบียด
เอิมเชียร์พอได้แล้วมั้ง
ใส่เดี๋ยวกูจะเยี่ยกันเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
เชียร์พอได้แล้ว
ดูด่าสู้
ไม่บอกให้พอได้ลมในเสีย
อุ๊ย ขอโทษ พอดีด่าฟินไปหน่อย
นานๆทีอะเนาะ
ทำไมถึงปล่อยให้คนอื่นมาลุมด่าฉันแบบนี้
คนอื่นที่มึงว่าเป็นโกหันเนาะ สรุปแล้วเสียได้ฟันสีอะไรเหรอ
เราได้ฟันสีรุ้งอ่ะ
แต่ฟันสีรุ้งจะได้แค่คนเดียวนะ
แล้วทำไมถึงมีสองคนที่ได้สีรุ่งหรอ
ก็เพราะเฟียมันโกหกไงล่ะ ฉันคือคนที่ได้สีรุ้งจริง
สีของฟันที่แท้จริงจะถูกเปิดเผยใน สิบห้านาฬิกา
เดี๋ยวมาต่อน้ำ